โอเคครับทุกคน ก็ขอจบ โอเคนะครับผม นี่เป็นคลิปต่อนะครับผม มาแล้วนะครับ โอเค วู้ นี่ยังเล่นอยู่นะครับ นี่ นี่ มีนะ มีหลักฐานนะ ว่าควรกลับได้แล้วมั้ง ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งเนี่ย หมู่บ้านเนี่ย ผมก็เอาพวกอะไรไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ย ประตูอะ สายล่อฟ้ามันต้องจัดให้ดีๆ หน่อย มันไม่ได้ เฮ้ย อันเวทหน่อย โอเค ก็เชนตึ๊ด นี่ไง โอ้ ว้าว แล้วผมก็จะประตูมาติดข้างๆ สายล่อฟ้านะครับ เพราะว่าวงแหวนดีกว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะ แต่ผมจะลองเอามาติดข้างๆ เสาไฟฟ้าด้วยกัน เอ้ย เสาไฟฟ้า สายล่อฟ้านะครับ ดูซิ มันไม่มีอะไรหรอกนะ เอามาติดทำไม เพื่อความเท่ โอ้ เพรสรอด้วย โอ้ย ต้องรีบขึ้นไปก่อน นี่ติดนี่เลย นี่แหละ อะไร ทำไมต้องเรียกผมอะ ติดไม่ได้ อ๋อ ติดเลย อ๋อ ยูนิคอร์นอะไรอ่ะ อันนี้ผมชื่อมีคุณนะครับ ผมชื่อมีคุณนะก็ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไรอ่ะ ผมไม่รู้จักอ่ะ จะทำยูนิคอร์นไหม โอ้ ว้าว โอ้ ผมไม่น่าเลยอ่ะ <laughs> มันคือเควสเหรอ อ๋อ ทำก็ได้ ทำก็ได้ ก็ได้ ทำก็ได้อะทำก็ได้มา 50เงินแดง อู้ว้าฮู้50เงินแดงเหรอ อ๋อต้องมาวางตรงไหน แต่ต้องเอาปืนยิงไอ้นี่เหรอ ปืนไอ้นี่เนี่ยนะปืนมา ยิง โอ๊ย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 ทำอะไร โอ๊ย โอ๊ยใครปาใส่ อ๋อ ยูนิคอร์นเหรอ เป็นประตูยูนิคอร์นใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว เนี่ย โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย ต้นไม้ติดเป็นรูปยูนิคอร์นเหรอ โอ้ แล้ว ผมจะออกยังไง <laughs> แล้วผมจะออกยังไงอะ <laughs> โอ้ ว้าวนี่โครงกระดูกใครครับเนี่ย โอ้ย แล้วปออยู่ไหนนี่ไง ออกไงอะ โอ้ ไง ออกไง <laughs> ออกไง เปลี่ยนชื่อคลิปเลย ป้า โอเคนะครับผมนี่เป็นคลิปต่อนะครับผม มาแล้วนะครับ โอเค วู้ นี่ ยังเล่นอยู่นะครับนี่ นี่ มีนะ มีหลักฐานนะ ว่าควรกลับได้แล้วมั้งไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งเนี่ยหมู่บ้านเนี่ย ผมก็เอา พวกอะไรไปหมดแล้วเนี่ยโอ้ยประตูอะสายล่อฟ้ามันต้องจัดให้ดีๆหน่อยมันไม่ได้ <laughs> อันเวทหน่อย โอเค ก็เชนตึ๊บ นี่ไง โอ้ ว้าว แล้วผมก็จะประตูมาติดข้างๆสายล่อฟ้านะครับ ว่าวงแหวนดีกว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวผมจะลองเอามาติดข้างๆเสาไฟฟ้าด้วยกัน เอ้ยเสาไฟฟ้า สายล่อฟ้านะครับ ดูซิมันไม่มีอะไรหรอกนะเอามาติดทำไมเพื่อความเท่ โอ้เพรสรอด้วย โอ้ย ต้องรีบขึ้นไปก่อน นี่ติดนี้เลย นี่แหละ อะไรทำไมต้องเรียกผมอะ ติดไม่ได้ ติดเลย อ๋อยูนิคอร์นอะไรอ่ะอันนี้ผมชื่อมีคุณนะครับ ผมชื่อมีคุณนะก็ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไรอ่ะผมไม่รู้จักอ่ะจะทำยูนิคอร์นไหม โอ้ว้าวโอ้ผมไม่น่าเลยอ่ะ <laughs> มันคือ quest เหรออ๋อ ทำก็ได้ทำ ก็ได้ ก็ได้ ทำก็ได้อะทำก็ได้มา50เงินแดงอู้ว้าว50เงินแดงเหรอ อ๋อต้องมาวางตรงไหนแต่ต้องเอาปืนยิงไอ้นี่เหรอปืนอันนี้เลยนะปืนมา ยิง โอ๊ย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 ทำอะไร โอ๊ย โอ๊ยใครปาใส่ อ๋อยูนิคอร์นเหรอเป็นประตูยูนิคอร์นใช่ไหมเดี๋ยว เนี่ย โอ้ โอ้อะไรเนี่ย ต้นไม้เป็นรูปยูนิคอร์นเหรอ โอ้ แล้วผมจะเอายังไงอ่ะ โอ้ ว้าว โครงกระดูกใครครับเนี่ย โอ้ย แล้วปออยู่ไหนนี่ ออกไงอะ ออกไง เปลี่ยนชื่อคลิปเลย ป้า โอเคครับทุกคน ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม ไปแล้ว วู้